มาค่ะวันนี้เราจะมาพาเพื่อนๆลดไซส์เอวกางเกงยีนนะคะด้วยการ เพิ่มยางเอวเข้าไปนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเอามาแก้โดยการให้ใส่ยางเอวเข้าไปที่ด้านหลัง เริ่มแรกเราก็จะต้องเลาะหูหลังออกนะคะ จากนั้นก็เลาะขอบออก อันนี้มันจะเป็นได้ลูกโซ่นะคะ การเลาะมันก็จะง่าย ดึงนิดนึงมันก็หลุดหมดแล้วนะคะ เก็บขี้ด้ายให้เรียบร้อย จากนั้นเราก็จะได้ชิ้นหลังออกมาแบบนี้ใช่ไหมคะ เราจะมาทำการเย็บขอบใหม่โดยการเย็บ ฝั่ง ด้านในนะคะ เนี่ยคือตัวกางเกง ตัวขอบจะเย็บติดด้านในนะคะ ราคางานก็เริ่มต้นได้ตั้งแต่ สี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท หกสิบ บาท แปดสิบ บาท หรือจะเอาเท่าไหร่ก็อยู่ที่ความพอใจของช่างกับลูกค้าตกลงกันนะคะ อยู่ที่พื้นที่ที่เราอยู่ว่าเขตนั้นเขาคิดกันราคาเท่าไหร่ จากนั้นเราก็จะเอายางขนาดที่เหมาะสมนะคะ มาสอดใส่ตรงใต้หู ของชิ้นหลังนะคะ หูด้านข้าง แล้วอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ยังไม่ล็อกขยับก่อน ใช้เข็มหมุดยึดไว้นะคะ จากนั้นกอดตะขอหรือกระดุมวัด ว่าได้เอวที่เราต้องการหรือยัง ถ้ายังไม่ได้ขยับยางนะคะ ตัวนี้คือวัดแล้วได้แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใส่ยางเข้าไปเรากำหนดจุดแล้ว มันเล็กไปหรือว่ามันใหญ่ไปเราก็ขยับยางอีกฝั่งค่อยล็อกนะคะ จากนั้นก็ พอล็อกยางอีกฝั่งได้แล้วเราก็ทำการเย็บ อม ขั้นตอนนี้ก็จะเย็บยากนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันมียาง ถ้าเป็นมือใหม่ก็จะเย็บแบบอาจจะตกร่องก็ได้นะคะ ด้านไหนระวัง ขอบต้องออกมาเหมือนเดิมทรงเดิมนะคะ อาจจะใช้ตีนผีที่มีร่องเล็กๆก็ได้นะคะ อันนี้ตีนผี ธรรมดามันจะ ความกว้างตีนผีมันจะใหญ่นะคะ มันจะไอติดตรงยางนะคะ มันจะเย็บยากหน่อย ออกมาก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทำการเย็บติดหู วิธีนี้มันจะเป็นการเพิ่มยางเอวให้ ตัวขอบนะคะ มันก็จะลดขนาด เอวที่ใหญ่ขึ้นให้มันเล็กลงได้ แต่กางเกงที่เล็กจะมาเพิ่มยางให้เอวใหญ่นั้นเป็นไปไม่ได้นะคะ ที่ร้านจะมีเข้ามาบ่อยมาก ที่ลูกค้าจะชอบเอากางเกงที่ใส่ไม่ได้แล้วมาเพิ่มยาง เขาบอกว่าใส่ยางแล้วมันจะใหญ่ อันนั้นเป็นการเข้าใจที่ผิดพลาดมากนะคะ เสร็จออกมาก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็วัดสอบดูว่าได้เอวที่เราต้องการไหมนะคะ ออกมาเรียบร้อย สวยงาม